สวัสดีค่ะ พอกับน้องหญิงอยู่ที่สว่างแดนดินค่ะ มาถึงสว่างแดนดินนะคะเป็นอำเภอที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดสกลนครค่ะ ประชากรเป็นแสนนะคะ หลายค่ะค่ะ หลายค่ะแสนสองหรือเปล่าบ่หูนะคะ ประชากรเยอะมากที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครค่ะ มีโรงเรียนเตรียมอุดมอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็โรงเรียนสว่างแดนดินค่ะเรียนมัธยมขนาดใหญ่ค่ะอยู่ตรงนี้ด้วย อยู่ด้วยกันนะคะ ก็เลยพาชมเมืองค่ะ มีโรงพยาบาลพยุพราชด้วยนะคะ ถ้าจะไปเอ่อหาลูกค้าฟังไทยทางไปหนองหานค่ะ หลังจากนั้นเขาสิกลับรถเพื่อจะไปอำเภอคำตะกานะคะ แล้วก็ไปอำเภอ อำเภออะไรนะลืมชื่อแล้ว พรเจริญ เออ พรเจริญ หลักกะโสพิสัยหลักกะไปผุดขามอำเภอเมืองบึงกาฬค่ะวันนี้เขาจะไปพักแรมอยู่บึงกาฬนะคะ พักแรมที่จังหวัดบึงกาฬนะคะเขากะ เลยมาถ่าบีบรรยากาศแต่ว่าผาสิบกสวยๆปานไหนค่ะเพราะย้อนแสงค่ะเพราะว่าห้ามบ่ฮู้ว่าพระอาทิตย์ตกฝั่งนี้ค่ะ เพิ่งฮู้ว่าครั้งครั้งแรกนะมาทางนี้ เขาจะว่า พระอาทิตย์สิตกทางหลังห้าวไหม ก็งงว่าอ้าวทำไมมาตกฝั่งนี้งงมาก ไฟแดงนี้เลี้ยวขวาก็จะไปศูนย์เอ่อพวกที่ว่าการอำเภอ เพิ่นนะคะเลี้ยวขวาเข้าไป อันนี้ถึงนั้นก็จะเริ่มแคบแน่ค่ะเพราะว่ากาสิเข้า เทศบาลเมืองค่ะ เป็นเมืองนะคะ เทศบาลตำบลสว่างเหรอ ไม่ใช่เทศบาลเมืองเหรอ เห็นป้ายเขียนว่าเทศบาลตำบลนะคะ ไม่ใช่เทศบาลเมืองนะคะ แต่ก็ใหญ่นะ ใหญ่ที่สุดเลย ไปค่ะไป อำเภอนี้ใหญ่รองลงมาอำเภอวานอนนะคะ วานอนวิวานะคะ อำเภอเมืองอำเภอวานอนอำเภอบางสว่างแล้วก็วานอนค่ะที่เป็นประชากรระดับแสนขึ้นนะคะ มีสามอำเภอค่ะ แต่ในวันนี้รู้สึกว่ามันเงียบจังวันอาทิตย์ หันจะไปอำเภอคำตากาก็เลี้ยวขวาตรงนี้นะคะ เราจะไปคำตากาอำเภอสุดท้ายของจังหวัดสกลนครค่ะแล้วก็จะไปเข้าเขตอำเภอบึงกาลอำเภอเขตเขตเมืองบึงกาลนะคะ อ๋อที่ว่าการอำเภออยู่นี่ สิบเอ็ด สิบสองมันก็มีนะคะ ข้างหน้าก็สิเป็นตลาดสดค่ะ เป็นตลาดสดค่ะ วันนี้วันจันทร์ ข้างกระสิกับแคบนี่จักหน่อย จะไปของน้ำไปด้วยนี่ สิบเอ็ดสิบสองสิบเอ็ดสิบสอง พิซซ่าร้านใหญ่มากแสดงทางนี้ฝรั่งหลาย หอบเอาความหวัง อยู่เรา เลี้ยวตรงนี้นะคะ ไปสว่างไอไปอำเภอคำตากาว่าผิด มองนี้ทางลัดเพิ่น เดี๋ยวเจอสี่แยกไฟแดงเสร็จค่ะก็ตรงไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ไปยูเทิร์นนะคะ ยูเทิร์นกลับไปหาลูกค้าไปวางบิลสัก ข้าวแล้วก็ กลับเลยค่ะ ก็เลยถ่ายวิดีโอวิดีโอมาให้เพื่อนๆเมืองค่ะ อันนี้คืออำเภอที่ใหญ่ที่สุดใน จังหวัดสกลนครนะคะอยู่เป็นอำเภอเมืองนะคะ ตรงไปจังหน่อยกับอำเภอหนองหานอุดรค่ะแต่บ่ได้ใกล้กันปานไหน อุดรเสร็จแล้วก็ไปสกลนครค่ะ ห่างจากไอ้อุดรไปอุดรประมาณแปดสิบกิโลสกลนครก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้วันพระเหรอ เท่าๆกันค่ะ นี่ตลาดสดนะคะ อยู่ฝั่งขวามือค่ะ แล้วก็ยังไม่ขายอยู่ด้วยล่ะ แล้วก็ขายไปเรื่อยๆนะไปที่นี่ฝั่งซ้ายมือค่ะ ไปค่ะ รถตาเพิ่นก็อยู่ฝั่งซ้ายค่ะพูดเอาน้องเมืองไปอีกนะคะ ยาวไปเติบอยู่ดอกอำเภอนี้ ถือเป็นอำเภอใหญ่สุดละค่ะในสกลนครค่ะ เดี๋ยวน้องหญิงจะไปยูเทิร์นหม่องโตโยต้าค่ะ เลยสิกลับมาฟังนี่นะคะ จบการรายงานข่าวเพียงแค่นี้นะคะ นี่คืออำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครค่ะ ไปแล้วขออนุญาตทำงานกันค่ะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ เมืองฟ้ามันเดือน เห็นไหมเนี่ย มันมองไม่เห็นแม่ ว้าย เห็นอยู่ได้อยู่อู้ ฟ้าสว่างแล้ว ว่าหามันย้อนแสงค่ะ อันนี้ไม่ย้อนละจ้าได้อยู่ได้อยู่ ใส่ได้อยู่โอ้ย ย้อนแสงเลยไม่ได้วิวสวยงามเลยเนาะ ทำงานกันนะจ้า ออกจากร้านลูกค้าแล้วจ้า เฮาสิไปอำเภอคำตะกานะคะ จะผ่านอำเภอ หลายๆอำเภอค่ะ คำตะกาคำตะกาว้าว ระวังเด้อระวังเด้อ อากาศมันร้อนนะจ้า อากาศมันร้อน ไป ออกซ้ายค่ะเข้าไปในเมืองสว่างแดนดินอีกรอบหนึ่งนะคะ เอออากาศดีละพออากาศดีมันก็เป็นตะข่ายรูป มันเป็นตะข่ายวิดีโออยู่บางหันมันย้อนแสงเดี๋ยวผ่านจากอำเภอพังโคลนมาสักครู่นี่มันก็ย้อนแสงนะคะ อากาศมาเช่นนี้ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปแต่ละอำเภอค่ะ มาความวิเคราะห์เขาเรียกว่านักวิเคราะห์ที่ผิดพลาด บ่อยฟังค่ะ ความเจริญของเขามาจากไหน จากเด้อ มาจากการใช้จ่าย ที่ดี แต่ว่าอันแวนต้าเสียค่ะเสียไปใส่บุ นะคะ อันนี้เขาเมืองแล้วค่ะ อยู่ที่เมือง เมืองสว่าง น้องหญิงจะออกสายนะคะเพื่อที่จะไป เอ่อทางลัดไปอำเภอคำตะกาค่ะแล้วก็สิต่อทางเขตบึงกาฬนะคะ ก็เลยถ่ายวิดีโอของ อำเภอสว่างแดนดินให้ดูค่ะ เดี๋ยวต่อไปนี้จะเป็นอำเภอใดต่อเดี๋ยวฝากกดติดตามน้ำด้วยจ้า Subscribe ให้ด้วยนะคะโอ้แม่ค้าพ่อค้ามาขายของแล้วจ้า พ่อค้าแม่ค้ามาขายของแล้วนะคะ ออกมาฝั่งนี้ค่ะนี่นี่นี่ฝั่งนี้จะเป็นทางลัดออกไปนะคะ ตรงไปกับด้านขวามือกันเป็นศูนย์ราชการเพิ่นค่ะโรงพยาบาลพระพราก็อยู่ตรงนี้นะคะ หาแว่นตาบ่พอวันที่สิบเอ็ดใครมาคาราบาวนี่อุ้ยเฮ็ดจังไดวะสักครู่ได้ไหมเด้อหาแว่นตาก็จะหน่อยค่ะแว่นตาเก็บไว้ข้างในเขียวแล้วเขียวแล้วรถเติบค่ะเธอเสียหอดหมองเธอเสียหอดที่พักบึงปากบึงกาฬกับใกล้เติบค่ะนะคะพวกนี้น้องหญิงก็อยู่บึงกาฬค่ะแล้วก็จะไปอำเภอปากขาดนะคะอำเภอปากขาดรัตนวาปีค่ะแล้วก็สนามบินเก่าบอลรูนเขามีงานเหรอนี่อันนี้เป็นศูนย์ราชการเพลินเป็นศาลจังหวัดนะคะแล้วก็โรงพยาบาลสนามกีฬาสว่างแดนดินค่ะเขาจะไปเข้าปั๊มปตทห้องน้ำจักหน่อยค่ะแล้วเขาจะขี่รถยาวนะคะเราก็จะขี่รถยาวไปเลยอากาศร้อนอบอ้าวค่ะตอนนี้สี่สิบองศาแม่จ๋ามันก็ฮ้อนแท้แล้วก็ฝนตกได้ก็ฮ้อนอืมสำนักงานเกษตรอยู่คงสายมือนะคะตกไปนี่ไปหลายอำเภอค่ะไปเดไปหลายหม่องวันนั้นนี่ว่าก็ไปได้ค่ะคำตะกาก็ไปทางนี้ได้ไปจังหวัดบึงกาฬก็ไปทางนี้ได้ค่ะไปเดหลายหม่องหลายอำเภอนะคะสำนักงานของขนส่งบขสเออสำนักงานขนส่งเลี้ยวขวาตรงนี้นะคะเขาไปสำนักงานขนส่งเพิ่นค่ะโอเคเรียบร้อยสว่างแดนดินจบเท่านี้เด้อค่ะเด้อขออนุญาตพักเบรกโฆษณากันจ้ะเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าสิอยากรู้ว่าเราจะไปอำเภอใดต่อฝากกดติดตามค่ะอีสานไปเกือบหมดนั่นละจ้าไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ